เมื่อ HR เจอปัญหา Ghosting จากผู้สมัคร HR ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆ ต้องดูต่อนะครับว่าเป็นยังไง หัวหน้าครับ ติดต่อผู้สมัครไม่ได้ครับ สงสัยไม่มาเริ่มงานครับ หัวหน้าครับ โทรไปไม่รับสายครับ โทรอีกถูกบล็อกเลยครับ ถูกลบไลน์แล้วครับ เฟซก็ถูกบล็อกแล้วครับ HR ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆ ต้องดูต่อนะครับว่าเป็นยังไง ปัญหาการ Ghosting ของผู้สมัครงานหมายถึงการที่ผู้สมัครงานนั้นตัดการติดต่อกับ HR โดยไม่แจ้งล่วงหน้า อย่างเช่น ตกลงนัดสัมภาษณ์แล้วไม่มา ตกลงนัดเริ่มงานแล้วไม่มา HR หลายคนเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ในยุคที่ตลาดงานมีความหลากหลายมากขึ้น มีทางเลือกมากขึ้น อีกทั้งพฤติกรรมของผู้สมัครงานเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมาก ความยากอยู่ตรงที่ HR ตามตัวเขาไม่เจอ เพราะเขาไม่ยอมเจอด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นครับ พฤติกรรม Ghosting หรือถูกเทงานเกิดขึ้นมากในบางธุรกิจอย่างเช่นร้านอาหาร telesales call center หรือตำแหน่งงานระดับปฏิบัติงานเป็นส่วนใหญ่ ปัจจุบันกระจายไปสู่ตำแหน่งงานอื่นด้วย พฤติกรรมนี้บางครั้งระดับหัวหน้างานก็มีผู้จัดการก็มีไม่ว่าจะเป็นการเทสัมภาษณ์หรือการเทวันเริ่มงานก็ตาม HR จะทำยังไงดี เรื่องนี้แก้ปัญหาคงยากเพราะสาเหตุส่วนหนึ่งอยู่ที่ตัวผู้สมัครเอง อีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ตัวเรา ซึ่งผู้สมัครไม่เคยพูดความจริง แม้จะตามตัวเจอก็ตาม การป้องกันจึงน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด HR คงต้องทำประวัติไว้ว่าตำแหน่งไหนบ้างที่ถูกเทงานบ่อย ใครบ้างที่เทงานเราเพื่อจะไม่รับพิจารณาในโอกาสต่อๆไปหากเขาสมัครงานเข้ามาอีกสำหรับบริษัทไหนที่มีสาขาก็ให้ทำเป็นหลักฐานข้อมูลกลางเอาไว้ให้ HR แต่ละสาขาตรวจสอบได้ และ HR ทุกสาขาก็ต้องบันทึกเหมือนกันว่ามีประวัติการถูกเทงานเป็นใครบ้าง แต่ในที่นี้ผมไม่แนะนำให้แชร์ไปที่บริษัทอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องหรือเอาไปประจานในโซเชียล คราวนี้เรามาดูมาตรการป้องกันที่จะทำให้ผู้สมัครไม่เทงานกับเราทำยังไงบ้าง ข้อแรกเลยทำให้เขารู้สึกดี คือการมีอัธยาศัยที่ดีต่อผู้สมัคร ลดความเป็นทางการลงให้เขารู้สึกเหมือนกับเราเป็นเพื่อนของเขา ไม่ใช่เป็นคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเขา ตั้งแต่การติดต่อพูดคุยครั้งแรกเลย จนกระทั่งไปถึงวันสัมภาษณ์วันเริ่มงาน แม้กรณีที่เขาไม่ผ่านสัมภาษณ์งาน เราก็ต้องรีบรีกุจอที่จะแจ้งผลเขาเพื่อให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้ผ่านด้วยเหตุผลอะไร และให้กำลังใจเขาในการหางานต่อไปนะครับ เรื่องที่ สอง ก็คือการปรับปรุง process ของการรับสมัครงาน และการคัดเลือกบุคลากรให้รวดเร็วขึ้น ลดการสัมภาษณ์ให้เหลือน้อยที่สุด เช่น รอบเดียวจบเลย ประเภท สาม รอบขึ้นไปนี่อาจทำให้ผู้สมัครไม่สนใจเข้าร่วมงาน การสัมภาษณ์เบื้องต้นอาจผ่านออนไลน์เพื่อความสะดวกของผู้สมัคร และไม่ให้เขาเสียเวลาต้องลางานมาหลายครั้ง อีกทั้งยังทำให้ผู้สมัครมีความรู้สึกว่าเราเห็นความสำคัญของเวลาของเขาครับข้อ สาม แจ้งกรอบเวลา เมื่อรู้ว่าต้องใช้เวลามากบางตำแหน่งอาจมีการทำแบบทดสอบในวันสัมภาษณ์ด้วย HR ต้องแจ้งผู้สมัครล่วงหน้า และบอกกรอบเวลาให้ชัดเจนนะครับว่าเริ่มเมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อไหร่เพื่อให้เขาเตรียมตัวและเตรียมเวลาของเขานะครับหากสามารถทำข้อสอบผ่านระบบ Zoom หรือระบบออนไลน์ได้ยิ่งดีครับเพราะว่าวันสัมภาษณ์จะได้ไม่เสียเวลามาก ความไม่ประทับใจอาจเกิดขึ้นได้ถ้า HR อยู่ๆก็เอาแบบทดสอบมาให้เขาทำในวันสัมภาษณ์เขาอาจจะเปลี่ยนใจไม่อยากมาทำงานกับเรา ข้อสี่ก็คือลดความคลุมเครือลงให้มากที่สุด อย่างเช่น ไม่แจ้งเงินเดือนเลย หรือแจ้งแต่ไม่ชัดเจนว่าเขาจะได้เท่าไหร่ ผู้สมัครมารู้เงินเดือนของเขาในวันที่เซ็นสัญญาอย่างนี้ก็คงไม่ไหว ไม่บอกว่าจะแจ้งผลสัมภาษณ์วันไหน ไม่ค่อยให้ข้อมูลเมื่อผู้สมัครสอบถาม แต่กลับแสดงความรู้สึกที่ว่าผู้สมัครนั้นเรื่องมาก เรื่องเหล่านี้ผู้สมัครที่ไม่ประทับใจเขาก็จะเทงานเราครับ ข้อที่ห้า ระหว่างการสัมภาษณ์ HR ต้องแสดงความเป็นกันเองให้มากที่สุด ไม่สร้างปัญหาให้กับผู้สมัคร อย่างเช่น วางตัวเหนือกว่า ถามแบบไล่บี้ให้จนเลย ถามจุกจิกไม่เกี่ยวกับงาน ถามลงลึกถึงเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ย ผู้สมัครที่เสียความรู้สึกกับเรื่องเหล่านี้เขาจะเทงานเรา ข้อหก การสร้างแบรนด์ขององค์กร จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยลดการถูกเทงานลงมาได้ ธุรกิจเกิดขึ้นมากมายในปัจจุบันมีความหลากหลายให้เลือกบางตำแหน่งสามารถเข้าไปทำงานได้กับทุกๆ ธุรกิจเลยทำให้ผู้สมัครมีตัวเลือกมาก หากองค์กรไม่เป็นที่รู้จักหรือไม่เป็นตัวเลือกในอันดับต้นๆ โอกาสที่จะได้รับใบสมัครดีๆ ก็คงจะน้อย บริษัทอื่นเอาไปกินกันหมด ข้อเจ็ด ตรวจสอบข้อตำหนิหรือคำวิจารณ์ทางลบในโลกโซเชียล นั่นคือ feedback ที่เชื่อถือได้ในระดับหนึ่ง พร้อมหาทางปรับปรุงจุดอ่อนหรือแก้ไขสิ่งที่ตัวเองบกพร่อง แต่ยังไงก็ตามอย่าทิ้งการติดต่อสอบถามจากผู้สมัครว่าสาเหตุที่เขาเทงานเพราะอะไรนะครับ อย่างน้อยก็อาจมีบางคนที่กล้าพูดความจริงให้เราฟังครับ โดยสรุปแล้วปัญหาการเทสัมภาษณ์หรือเทงานของผู้สมัครอาจเกิดจากอะไรได้บ้าง ผมสรุปออกมาเป็น ห้า ข้อคร่าวๆ ข้อแรกเลยก็คือผู้สมัครไม่ประทับใจผู้ที่ติดต่อด้วย หรือผู้สัมภาษณ์งาน ข้อที่สองก็คือผู้สมัครรู้สึกว่าสิ่งที่ได้คุยกันเอาไว้ไม่เป็นไปตามความคาดหวัง อย่างเช่น เงินเดือนลักษณะงาน บรรยากาศที่ได้สัมผัสจากบุคลากรที่เขาติดต่อด้วย หรือเมื่อเข้าไปสัมภาษณ์ที่บริษัทก็ตาม ข้อสามก็คือการสัมภาษณ์ที่หลายรอบจนเกินไป ไม่รู้จะจบที่รอบไหน เบื่อที่จะต้องเล่าเรื่องเดิมๆหลายครั้ง แม้จะเปลี่ยนคนฟังก็ตาม ข้อที่สี่ก็คือการนั่งรอผู้สัมภาษณ์ที่นานกว่าการนั่งรถเมล์ไปสัมภาษณ์ครับ เบื่อมากเลย ข้อที่ห้าก็คือเหตุผลหรือพฤติกรรมส่วนตัวของผู้สมัครเอง ซึ่งเราควบคุมเขาไม่ได้ อย่างเช่น มีเหตุจำเป็นจริงๆที่จะต้องเท หรือสมัครเผื่อเอาไว้ หรือพบว่าไม่ตรงกับที่อยากทำหลังจากติดต่อพูดคุยกันแล้ว หรือว่าคิดว่าถ้าไม่ไปบริษัทก็คงจะไม่เป็นไรมั้ง ยังไงเขาก็คงต้องหาคนใหม่อยู่แล้วสำหรับองค์กรไหนที่ต้องการใช้บริการ HR Solution หรือการวางระบบ HR ครบวงจรนะครับ บริการเรซูเม่พร้อม บริการ Outsourcing ทุกประเภทนะครับ สามารถติดต่อ OrchidJobs ได้เลยครับ